โอ้โห มาแล้วครับ เรียบร้อยครับ เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man World นั่นเองนะครับ กับผม nutserx เจ้าเดิมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาสอนเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับสำหรับสายฟรี รี ไอ ดี นะครับ เราจะทำการหาตัวละครที่เราอยากเล่นกันให้ได้นะครับ ก็วิธีการรีก็ง่ายๆเลยนะครับสำหรับการใช้โปรแกรมจำลองนะครับ จะมีวิธียังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครนะครับที่อยากเติมเกม One Punch Man World นะครับ ผมมีโปรโมชั่นให้เพื่อนๆเลือกเติมตามนี้เลยนั่นเองนะครับ บอกได้เลยว่าถูกกว่าการเติมเองแน่นอนนะครับ ไปดูกันเลย
สเตราโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง สเตราโกพัท
อ่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะมาสอนนะครับสำหรับสาย รี ไอ ดี ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะ รี ไอ ดี หาตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับ หรือว่าจะ รี ไอ ดี ไปทำอะไรอย่างอื่นก็ตามนะครับอ่าสำหรับ ไอ ดี ของผมนะครับ ตัวนี้นะผมได้ในส่วนของตัวละครโซนิกมานั่นเองนะครับ ก็บอกได้เลยว่าตัวละครตัวนี้นะครับเป็นระดับ เอส เอส อาร์ ที่อยู่ tier บนสุดนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวละครสายเทคนิคนะครับ ก็สามารถที่จะช่วยเรานะครับทำการผ่านด่านได้ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกับตัวละครนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโซนิกความเร็วเสียงนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับหน้าเว็บไซต์การดาวน์โหลดโปรแกรมจำลองกับเกม One Punch Man World นะครับไปดูกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของหน้าเว็บไซต์ One Punch Man World นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆสังเกตเห็นได้เลยนะครับสำหรับด้านล่างนี้นะครับ ก็จะมีให้เราดาวน์โหลดมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Store นะครับ หรือว่า App Gallery รวมไปถึง พี เอ ดี เค Download Android นะครับ แล้วก็ Google Play รวมไปถึงการดาวน์โหลดเวอร์ชัน pc นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าเวอร์ชัน pc นะครับสามารถที่จะ re ไอ ดี ได้เช่นกันนะครับ แต่อาจจะไม่รวดเร็วเท่ากับโปรแกรมจำลองนะครับอ่ะมาดูกันนะครับสำหรับโปรแกรมจำลองที่สามารถทำการโหลดได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับจะเป็นไฟล์ เอ พี เค ดาวน์โหลด Android นั่นเองนะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับจะเป็น ldplayer เก้า นั่นเองนะครับ อันที่สาม BlueStack by Now จี จี นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น Nox Player นั่นเองนะครับ ก็ใครนะครับที่สะดวกนะครับโปรแกรมไหนนะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับในส่วนของโปรแกรมนั้นได้เลยนะฮะสำหรับโปรแกรมจำลองนั่นเองนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับในส่วนของหน้าดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการดาวน์โหลดโปรแกรมจำลองใดโปรแกรมจำลองหนึ่งแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะทำการติดตั้งได้เลยนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งก็ให้เราทำการกด install ได้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะลงเครื่องได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะมี คำว่า ldplayer เก้า นะครับหรือว่าเป็น Nox หรือไม่ก็เป็น BlueStacks นะครับก็ตรงนี้นะครับจะขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับทุกโปรแกรมจำลองนะครับจะมีในส่วนของโลโก้นะครับโปรแกรมนั้นที่เราโหลดมาอีกอันนึงนะครับให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นคำว่า ldplayer นะครับแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยวิธีการทำก็คือเรานะครับต้องการสร้าง emulator ใหม่นะครับโดยการโคลนมันนั่นเองนะครับสำหรับการโคลน emulator นะครับอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับแล้วก็แล้วก็จะต้องดูสเปคคอมนิดนึงว่าเพื่อนๆนะครับไหวที่กี่จอนะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับก็ทำการเปิดให้หมดเลยนะครับจอที่เราจะทำการ re ไอ ดี นั่นเองนะครับสำหรับเกม One Punch Man World นะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการเปิดเกมเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะปรากฏจอแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าผมเปิดทั้งหมด สี่ จอนะครับก็สำหรับ สี่ จอนี้นะครับก็สามารถที่จะเล่นได้พร้อมกันนะครับสำหรับโปรแกรมทุกโปรแกรมนะครับสำหรับโปรแกรมจำลองนะฮะบอกได้เลยว่าสะดวกมากๆนะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงนี้นะครับจะเป็น ไอ ดี นะครับ Facebook นะครับแล้วก็ ไอ ดี Google นะครับแล้วก็ ไอ ดี Grace นะครับแล้วก็ Login with Phone นั่นเองนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะล็อกอินตรงไหนก็ได้นะครับแต่ที่จะสะดวกที่สุดสำหรับสาย Re ไอ ดี ตรงนี้ผมแนะนำนะครับสำหรับ ไอ ดี Guest นั่นเองนะครับก็สะดวกที่สุดแล้วนะครับสำหรับสาย Re ไอ ดี ทุกท่านนะครับอ่ะมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับจอบนซ้ายนะครับจะขึ้นตรงนี้มานะครับสำหรับในส่วนของการตั้งค่าฟังก์ชันบางอย่างนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกในส่วนของนี่เลยนะครับ การประสานงานนั่นเองนะครับแล้วก็วิธีการ sync นะครับก็จะมีตรงนี้เลยแล้วก็วิธีการเล่นสี่จอพร้อมกันนะครับให้เรากดติ๊กได้เลยนะครับว่าเราจะติ๊กจอไหนบ้างนะครับผมก็กด แอล ดี สอง แอล ดี สาม แล้วก็ แอล ดี สี่ นะครับหรือว่ากดเลือกทั้งหมดได้เลยนะครับ เริ่ม sync เสร็จเมื่อไหร่นะครับหลังจากนั้นนะครับทุกหน้าจอนะครับจะสามารถเล่นได้พร้อมกันเลยนะครับอันนี้บอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะกดรอบเดียวนะครับขึ้นไปสี่หน้าจออันนี้คือสาย Re ไอ ดี เขาทำกันนะครับอ่ะมาดูกันเลยอ่ะโอเคนะครับตรงนี้นี่ฮะเราจะทำการล็อกอินผ่าน ไอ ดี Grace นั่นเองนะครับก็สามารถกดพร้อมกันได้เลยเห็นไหมครับหน้าจอนะครับจะสามารถ sync กันได้ทั้งหมดสี่จอเลยอ่ะเรากดคลิกเดียวนะครับเห็นไหม นะครับขึ้นทั้งหมดสี่จอเลยนะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับเกม One Punch Man World นะครับจะต้องใช้สเปคคอมเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าในส่วนของกราฟิกนะครับมันค่อนข้างจะดุเดือดมากๆนะครับอ่าอันนี้นะครับก็จะขึ้นในส่วนของบัญชีชั่วคราวนะครับอันนี้เราสามารถที่จะล็อกอินได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการเล่นเกมนี้นะอาจจะต้องกลับไปตั้งค่านิดนึงนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับใช้สเปคคอมพิวเตอร์ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับอ่ะจอนี้นะการเชื่อมต่อขัดข้องนะครับกรุณาเข้าภายหลังนะ ก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับสำหรับการเข้าสีหน้าจอเพราะว่าเกมนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะใช้สเปคเยอะมากๆนะครับอ่ะไปดูกันนะครับสำหรับการเล่นสีหน้าจอของโปรแกรมจำลองนะครับ อาจจะช้าไปบ้างนะครับ เพราะว่าในส่วนของการอัดเนี่ยผมต้องใช้โปรแกรมอัดวิดีโอด้วยนะครับ แล้วก็รัน LDplayer ทั้งหมด สี่ จอด้วยนะครับ ก็อาจจะใช้สเปคเยอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอหน้าจอที่ สี่ ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าโอเคนะครับ เริ่มมาแล้วผมกดข้ามเลยแล้วกันนะครับสำหรับเนื้อเรื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการปรับหน้าจอกันด้วยนะครับ อ่าโอเคครับไป นี่นะครับก็จะเป็นการเล่นนะครับสำหรับ สี่ หน้าจอนะครับ ก็อาจจะกระตุกบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่น้อยน่าจะเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวขอดูครับตั้งค่าได้หรือเปล่านะครับ อ่ะตรงนี้ยังตั้งค่าไม่ได้นะครับ ผมขออนุญาตกลับไปก่อนแล้วกัน ต่อสู้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ อ่ะโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดสี่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวขอไปกระแทกมันก่อนนะครับ กระแทกเข้าไป กระแทกเข้าไปครับ ไม่รู้จะดูจอไหนดีเลยฮะตอนนี้ สำหรับสายรี ไอ ดี นะครับ ก็ไม่ควรพลาดเลยนะสำหรับการรี ไอ ดี กับการโหลดโปรแกรมจำลองมานะครับ แต่ก็ต้องดูสเปคคอมด้วยนะครับ อย่างเช่นคอมพิวเตอร์ผมเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเปิดได้เยอะกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ทำการอัดวิดีโอนะครับ ก็ผมอันนี้คือเรามาลอง test ให้ดูกันเล่นๆนะครับสำหรับสี่หน้าจอนะครับกับโปรแกรม LDplayer นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับที่มีโปรแกรมนะครับที่น่าสนใจกว่านี้ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมา แล้วก็มาทำการโคลนนิ่งได้เลยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตทำการต่อยไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับหน้าจอที่สอง สามนะครับ บางทีอาจจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่า damage ที่ต่อยนะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ อันนี้ผมกดข้ามไปเลยกันอ่ะไปครับ ต่อยกันต่อครับ ต่อยกันต่อ ต่อยกันต่อครับ ลุยไปฮะ อันนี้ก็สามารถที่จะทำการเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำการรี ไอ ดี ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ใกล้จะจบแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเบื้องต้นนะครับสำหรับโปรแกรม LDplayer นะครับมาอีกแล้วสามตัว ตอนนี้ยังไม่มาเลยครับรอหน่อย รอหน่อย โอ้โหมาแล้วมาใหญ่แล้ว จอนี้ <laughs> จอนี้เหลือจอเดียวครับที่ยังไม่ถึงนะอ่าโอเคมาละ โอเคครับเดี๋ยวเรารอหน้าจอนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทันกันนะครับก็ตรงนี้นะครับอาจจะต้องทุลักทุเลนิดนึงนะครับสำหรับการเล่นแรกๆนะ โอเคครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าโอเคครับมา ลุยไปพร้อมกันครับผม One Punch Man World นะครับกับไซตามะชุดนอนนั่นเองนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะหาไซชามะเพื่อนคนไหนนะครับที่อยากจะหาไซตามะชุดนอนนะครับก็อาจจะต้องทำการรีไอดีนั่นแหละนะครับถ้าเกิดดวงไม่ดีขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็บอกไว้เลยว่าเกมนี้นะครับ rate กาชาค่อนข้างจะโหดมากๆนะครับโหดอะเออโหดเลยแหละนะครับก็โหดจริงๆ ปล่อยไปครับ โอ้จอล่างซ้ายนะครับเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะจอล่างบนนี่ยังไม่เสร็จเลยจอบนซ้ายนี่ยังไม่เสร็จเลยนะครับ อ่ะมาอีกแล้วครับอ่ะตอนนี้เสร็จแล้วครับไป ตอนนี้ต่อครับอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตตัดไปตอนที่เราทำ quest ภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วกันนะครับสำหรับสีหน้าจอนี้นะครับไปดูกัน อ่ะนะครับหลังจากที่เราทำการลงภารกิจนะครับหรือว่าผ่านภารกิจ หนึ่งขีดสอง ทั้งหมดแล้วนะครับก็ตัวเกมนะครับจะให้เรานะครับสามารถที่จะทำการสุ่มตัวละครได้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าตัวละครของเรานะครับจะได้อะไรบ้างนะครับสำหรับในส่วนของตู้กาชานี้นะครับก็ตัวเกมนะครับจะแนะนำนะครับให้เราสามารถเปิดตู้ฟรีได้ก่อนนะครับหนึ่งครั้งไปกดกันเลย ริงนะครับก็จะเป็นการล็อก rate เบื้องต้นนะครับสำหรับในการเปิดฟรีครั้งแรกนะครับเห็นไหมก็จะได้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของลิลลี่นั่นเองนะครับ อ่ะโอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะเปิดตู้กาชาได้แล้วใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของจดหมายเบื้องต้นนะครับว่าเขาจะแจกอะไรบ้างนะครับอ่ะตอนนี้นะครับจอข้างล่างนะเกิดปัญหานิดหน่อยนะผมขออนุญาตเปิดสามจอไปก่อนแล้วกันนะครับในส่วนของตู้กาชานะครับนี่นะเราก็จะได้รับในส่วนของของรางวัลแบบนี้เลยนะครับบอกได้เลยว่าเยอะมากๆนะครับก็สามารถที่จะกดรับทั้งหมดได้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของ teaser เบื้องต้นนะครับสำหรับของที่แจกนะครับก็จอนี้ยังไม่ได้เปิดนะ อ่ะขออนุญาตเปิดแค่สามจอก่อนแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าจะต้องกลับไปรีนะครับในส่วนของ Emulator อีกครั้งหนึ่งนะก็เสียเวลานะครับอ่ะเรามาเปิดตู้กาชากันสำหรับในส่วนของสี่ ไอ ดี นี้นะครับตอนนี้นะครับเรามีใบกาชาทั้งหมดสิบหกใบนะครับก็เปิดได้คนละหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็อีกหกรอบนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการรี ไอ ดี นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเล่นสี่ ไอ ดี ครั้งนี้เนี่ยผมจะได้ตัวละครดีหรือเกลือมากแค่ไหนนะครับสำหรับ late game นี้นะครับมาดูกันเลยเปิดไปเลยแล้วกันนะครับสิบรอบ กดคันโยกพร้อมกัน อาจจะค้างนิดนึงนะครับอ่ะมาดูกันว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับสำหรับในส่วนของสี่จอนี้นะครับจะเกลือมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โหมาแล้วครับ เรียบร้อยครับ กดข้ามไปเลยครับ นี่ครับคือผลประกอบการนะครับสำหรับการรี ไอ ดี นะครับก็ลองดูนะว่าเพื่อนๆจะมีดวงแค่ไหนนะครับสำหรับสี่จอนี้นะครับผมเปิดได้แค่ ระดับ เอส อาร์ เท่านั้นนะครับก็ตัวก็จอนี้นะครับสำหรับขวาล่างนะฮะก็ได้ เอส อาร์ สองตัวนะครับบอกได้เลยว่าเกมนี้นะครับ rate โหดมากๆนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดทั้งหมดเลยนะครับสำหรับอีกหกใบนะครับที่เหลือกดไปเลยครับ ไปเลยครับ อ่ะโอเคนะครับก็ได้ประมาณนี้นะผมกดอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วกัน อาจจะช้าไปบ้างนะครับเพราะว่าเกมนี้รายละเอียดเยอะมากจริงๆขออนุญาตข้ามเลยแล้วกันอ่านี่ครับได้ เอส เอส อาร์ มาหนึ่งตัวนี่ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับได้ เอส เอส อาร์ อีกหนึ่งตัวนะโอ้โหมาแล้วครับรอบนี้นะเรากดแค่ในส่วนของหนึ่งใบเท่านั้นนะครับก็เด้งในส่วนของตัวละคร S I เด้งในส่วนของตัวละคร เอส เอส อาร์ มาแล้วนะครับสำหรับในส่วนของเจ้าแม่นรกของเรานั่นเองนะครับ อ่ะกดอีกหนึ่งรอบนะครับไปดูกัน อ่าโอเคนะครับจอขวาล่างได้ในส่วนของการ์ด เอส อาร์ มานะครับกดอีกหนึ่งรอบนะครับ ข้ามไปเลยแล้วกันอ่ะโอเคครับนี่นะครับตัวขวาบนนะครับได้ระดับ เอส เอส ได้ระดับ เอส อาร์ มา อีกหนึ่งรอบครับ กดข้ามไปเลยแล้วกันโอเคครับอีกหนึ่งรอบครับรอบสุดท้ายนะครับสำหรับในส่วนของสิบหกใบกดข้ามไปเลยครับอ่าโอเคนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของการเปิดตู้ทั้งหมดนะครับเราก็ได้ในส่วนของพายุหิมะมานั่นเองนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะบอกได้เลยว่าก็ชอบอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่ทราบนะครับว่ามันอยู่ใน tier อะไรนะแต่ก็อาจจะไม่ติด tier นะครับสำหรับในส่วนของตัวละครเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่ะอ่าโอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับในส่วนของการ reroll สี่จอที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับก็บอกได้เลยว่า rate เกมนี้นะครับค่อนข้างโหดนะครับแล้วก็หาตัวละคร เอส เอส อาร์ ค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับการ reroll แล้วกันนะครับก็เล่นมาสักระยะหนึ่งก็สามารถที่จะไปรีในส่วนของ ไอ ดี ได้แล้วนะครับอ่าโอเคนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับในส่วนของการรี ไอ ดี นะครับก็บอกเลยเลยว่าตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับหายากมากๆนะครับสำหรับใครนะฮะที่อยากจะรี ไอ ดี นะครับก็สามารถที่จะไปดูวิธีการรี ไอ ดี แบบที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับก็บอกได้เลยว่ารีง่ายมากๆแต่ว่าในส่วนของการผ่านด่านนะครับหรือว่าในการเล่นเนี่ยค่อนข้างจะทุลักทุเลเพราะว่าในส่วนของระบบเกมนี้นะครับมีกราฟิกนะครับค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับแล้วก็กินสเปคเครื่องมากๆเพราะฉะนั้นนะครับในการรี ไอ ดี นะครับก็จะทำการรี ไอ ดี ได้ยากขึ้นนะครับด้วยในส่วนของศักยภาพคอมพิวเตอร์ของเราด้วยนะครับสำหรับในส่วนของตัวละครของผมนะครับก็ มีประมาณนี้แหละนะครับ ก็สามารถที่จะเล่นได้แล้วนะครับสำหรับคนไหนนะครับที่มี เอส เอส อาร์ สองตัวก็ถือว่าดีไปนะครับ มีตัวเดียวก็เล่นได้ หรือไม่มีเลยก็สามารถเล่นได้แล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอให้เพื่อนๆเล่นเกม One Punch Man อย่างสนุกแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe ช่องด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดผ่านมานะก็ทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับการรี ไอ ดี กับโปรแกรมจำลองทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ผม nutserx ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีสวีดัตไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย